ขอเรียนว่าเป็นการยกระดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่โดยประมาณก็คือ2สัปดาห์นี้ที่ทางจังหวัดเนี่ยจะทำการ clean and clear อย่างที่ท่านผู้ว่าได้ประกาศ เป็นแนวปฏิบัติอย่างเข้มข้นใน2สัปดาห์นี้นะฮะ clean and clear ภายในจังหวัด เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆเราก็พยายามที่จะชะลอคนที่จะเข้ามานะฮะหากไม่ใช่ธุระจำเป็นจริงๆก็จะบอกว่าขอความร่วมมือว่าอย่าเพิ่งเดินทางเข้ามา แต่ไม่ได้ปิดนะต้องเรียนว่าไม่ได้ปิดเพราะยังมีช่องทางที่เข้ามาได้ทั้งทางบกและทางอากาศเหมือนเดิมครับ
ก็คือประกาศเนี้ยจะตั้งแต่วันที่16ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่คะมีการกำหนดหรือยังคะ
กำหนดโดยประมาณน่าจะถึงประมาณ2สัปดาห์ก็คือ น่าจะสิ้นสุดวันที่31พฤษภาแต่ว่าทั้งนี้เดี๋ยวดูประกาศออกมาอีกทีนะฮะในหลักการที่คุยกันก็คือประมาณ2สัปดาห์ครับ แล้วคำสั่งเดิมที่มีออกไปก่อนหน้านี้แล้วจะสิ้นสุดวันที่31พฤษภา ก็น่าจะเลือกวันเดียวกันเพื่อจะให้พิจารณาทุกอย่างพร้อมกันในคราวหน้านะครับ สำหรับการเดินทางเข้ามาผมเพิ่มเติมให้อีก2ประการเลยคือต้องลงแอปพลิเคชันหมอชนะ นะครับหรือลงทะเบียนในเว็บไซต์ gophuket.com ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการหลักนะฮะที่วันนี้ได้มีการพิจารณาแล้วก็ ผ่านมติที่ประชุมไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าจะไม่มีการตรวจที่หน้าด่านแล้วนะทั้งทางบกและทางอากาศจะไม่มีการตรวจที่หน้าด่านแล้วนะครับ
อันนี้ทุกจังหวัดเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเฉพาะ
ทุกจังหวัดครับใช้บังคับใช้ทุกจังหวัดแต่ทางบกเนี่ยผมก็มีความห่วงใยเหมือนกันนะฮะก็พยายามประชาสัมพันธ์วันนี้คงจะต้องประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้พี่น้องที่จะเข้ามาทั้งบกทั้งอากาศเนี่ยได้เตรียมตัวก่อน
เราจะเริ่มต้นมาตรการทางด่านท่าไทยเดี๋ยววันที่16เวลากี่โมงอะคะ
ก็เราปิดด่านใช่ไหมครับคำสั่งประกาศที่ปิดด่านยังมีอยู่ใช่ไหมครับก็เราเปิดกี่โมงอ่ะ ตีห้าใช่ไหม
ตีห้าค่ะ
ตีห้าใช่ไหมฮะ
เริ่มตีห้าของวันที่ 16เลย
ใช่เพราะฉะนั้นก็เริ่มเลยสิครับเริ่มตรงนั้นเลย
ตีห้า นวันที่16ก็คือหมายความว่าตีห้าวันที่16เนี่ยถ้าใครจะเข้าเนี่ยไม่มี3อย่างก็คือเราผลักออกเลยหรือยังไงคะท่านรอง
ถูกต้องแต่มันมีอย่างนี้ฮะเมื่อกี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสั่งการว่า
ก็คือไม่ให้เข้า
ทั้งทางบกและทางอากาศเนี่ยจะให้ มีเจ้าหน้าที่นะฮะที่เป็นฝ่ายปกครองหรือเป็นตำรวจเนี่ย หรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะทางท่าอากาศยานนานาชาติก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานด้วยเนี่ย เป็นกลุ่มที่ใช้ดุลพินิจ ดูความจำเป็น หากมีเล็ดลอดในช่วงวันแรกของมาตรการเนี่ย ก็ให้เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้เป็นคนพิจารณาว่าจะอนุญาตให้เข้ามาหรือไม่ครับ
คือให้เป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่หน้าด่าน
ใช่ครับ เฉพาะวันแรกของมาตรการซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนบางท่านเนี่ยหลุดรอดออกมาใช่สาธารณสุขซึ่งเข้าไปเชิงรุกในกรณีเกิดคลัสเตอร์
วันที่16 เท่านั้น
อันนี้เข้าใจตรงกันอย่างเช่นพูนผลนะฮะอย่างเชิงทะเลที่ผ่านมานะฮะหรือเข้าไปยังชุมชนอื่นๆนะฮะลาวัยอะไรที่เราเห็นนะ แต่ว่าทีมที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเราไม่ได้เอ็กซเรย์แบบนั้นเราเอ็กซเรย์ตามข้อมูล reset หมดละเรานับหนึ่งเข้ามาใหม่ละทางบก
เอ็กซเรย์เฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่ม
เอาทางอากาศก่อนทางอากาศคนที่นั่งเครื่องบินมาเนี่ย จะต้องมีผลข้อที่1คือแสดงว่าฉีดวัคซีนมาแล้วครบ2เข็ม นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเขียนว่าต้องครบแล้ว14วันมาแล้วหรือไม่ผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดแต่ที่เห็นในร่างวันนี้ไม่เห็น นะฮะ2 <coughs> มีการ swab ด้วย RT-PCR หรือ Rapid Antigen Test ก็ได้นะเพราะว่าเดิมเนี่ยเรามีการทำ Rapid ที่หน้าด่านเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีแล้ว
ท่านต้องทำมาให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะเดินทางมาที่สนามบินต้นทางมาขึ้นเครื่องครับ
ค่ะอันนี้คือทางสนามบินค่ะ
อาจจะมีวิธีการที่เสริมมาอันนี้พูดเผื่อไว้นะว่ามีการเสนอแนะไปว่า ให้ท่าอากาศยานต้นทางเนี่ยตั้งโต๊ะ และปิดซะเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ทำอันนี้ยังไม่ได้ยุติว่ามีในวันแรกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำมาก่อน นะฮะทำมาก่อนที่จะมาถึงสนามบินนั่นแหละครับ
นี่ทาง
ถ้าทำสองอย่างนี้ไม่ได้อย่าเพิ่งไปไหน หรืออย่าเพิ่งเข้ามาไม่ต้องคิดซับซ้อนเลย นะฮะนี่คือการยกระดับมาตรการอย่างที่นำเรียน ก็เป็นมาตรการระยะสั้นนะครับไม่ได้ที่จะ เขียนมาตรการนี้ให้บังคับไปนานแสนนานมีเวลาให้พวกเราทบทวน2อาทิตย์ นะฮะยกระดับมาตรการ2สัปดาห์เพื่อที่จะทำให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีการ clean and clear อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวางเป้าหมายไว้ ตรงนี้ก็ถือว่าชะลอการเข้ามาก่อน เราส่วนคนที่อยู่ภายในบ้านเองเนี่ยทางพวกผมก็จะทำหน้าที่ในการเข้าไปสกัด ไม่ให้โรคลุกลามตามหน้าที่แต่ละคนส่วนประชาชนทุกคน ก็มีหน้าที่ที่จะให้ความร่วมมือ